หน่อกล้วยนะครับ หลังจากที่เราตัดเครือแล้วก็ล้มต้นแล้วเราก็ ทำการรื้อเอา เหง้ากล้วยขึ้นมาในเหง้ากล้วยมันก็จะมีหน่อ เต็มไปหมดนะครับเราก็จะมาตัด หนวดหรือตัดไอ้รากมันออก นะ แล้วก็เอาไปปลูกเวลาจะไปปลูกเราจะต้องเอา รากมันออกพอตัดได้ที่แล้วก็จะเป็นอย่างพวกนี้นะครับที่กองมันอาจจะได้ จำนวนเยอะไปหมดแหละนะแล้วแต่ เพราะว่าตอนที่เรา กำลังเลี้ยงดูต้นมันนั้นเราจะไม่เอาหน่อนะครับตอนที่ยังไม่ได้ตัดเครือ ถ้าเอาหน่อตอนกำลังตัดเครือก็ได้แต่มันจะมีผลเสียต่อระบบไอ้เครือมัน ระบบรากมันจะเสียแล้วก็ตัด รากออกนะครับ รับมีดให้คมๆแล้วก็มาเฉือนเอารากออกทั้งหมด แล้วก็เอาไปปลูกหรือจะทำการตลาดโพสต์ให้สมาชิกใครต้องการก็ สั่งได้นะครับสำหรับหน่อ อันนี้เป็นกล้วยหอมเขียว จำหน่าย หน่อละ20 บาทนะครับ ค่าส่งท่านออกเองปลายทางนะเพราะว่าขนาดของหน่อแต่ละหน่อไม่เท่ากันเนี่ยหน่อเล็กหน่อใหญ่หน่อ ไม่เท่ากันแล้วก็ระยะทางการขนส่งขนาดบรรจุภัณฑ์ด้วย ใครสนใจก็ทักมานะครับ เยี่ยม